หางงัว โอ้ยโลเท่าใดก็ 300
350จ้ะอันแต่ว่าหางมันเนี่ยยังบ่ทันแกะโลละ 300
ปาด350
แต่ว่าแซ่บเดี๋ยวมันเปื่อยแล้ว
แซ่บอยู่นั่นแหล้ว ตอนนี้ทันได้มีเงินอยู่ เดี๋ยว
ถือเลขอยู่น่ะ
ติดใจอันมื้อวานนี่ติดใจพ่อค้าลาบเป็ดสิมากินลาบเป็ดอยู่มื้อนี้
แต่พ่อค้าลาบเป็ดดิ
ลาบเป็ดกินแล้วสิซิมลาบอิหยังก็ เดี๋ยว
ลาบไก่
เปิดได้บ่นี่เปิดได้บ่นี่
เปิดเลย
อันนี้อิหยังไก่
จ้าลาบไก่มีลาบหมูมีเป็ดอันนี้หมู
อันนี้เด้ อันนี้เอาหมู เอาลองกินหมูเบิ่งกันนะมื้อนี้เอา
ลองกินหมูเบิ่งเอา
เออ
ให้พ่อค้าปิ้งให้
เอาพ่อค้า คือขายหลายคนเด้อบัดนี้ มื้อนี้แม่ค้าขาย
บ่พ่อค้าขายคือเก่าจ้า
พ่อค้าขายก็
มาซอย
ราคาลาบไก่40หมู40เป็ด50มื้อนี้กินหมูเด้อมื้อนี้ เป็นจั่งใดมื้อนี้ออกมาได้
มื้อเดียวมื้อที่สาม
มื้อคืนเป็นจั่งใดยอดขาย
ทะลุเป้า
ทะลุเป้า ทะลุเป้าเลย
น้ำมันเยอะแข็งนะเดี๋ยวรวนมันก็อ่อนแล้วเดี๋ยว
จ้ะ ทุกอย่างนี่เตรียมมาแต่บ้านเลย
ครับ
เอาวางไว้ข้างนอกนี่แหม นี่วางไว้เออวางไว้แถวนี้แหละ
นี่ผู้ใดไปเบิ่งเขาจุดพลุบ่มาเนี่ย
เจอเด็กหน่อยมั้ง
อันนี้คือน้ำซุป
น้ำซุป
ไอ้ทีมันก็อ่านหนังสือไม่ไปดอก ไปที่ลูกสาวหน่อยนี่ล่ะ
เขาจุดรัวๆเป็นตาเบิ่งเอาไปโดนๆจุดเทื่อแล้วมันก็แค้นไป
แม่นแม่น
2 ชั่วโมงจุดเทื่อเนาะว่าสิไปถ่าย จุดละจุดทีละนิดละหน่อยไป
ปวดข้อเนาะ
ใส่มะนาว
ไม่ใส่ลาบเป็ด
ใส่นิดๆแล้วเก็บมักอันนี้อยู่ได้หรอ
อันไหน อันไหนใส่อันไหน ไปเลยตาม
แต่โอ้ยบ่กินอยู่นี่บ่
สบาย ตามสบายพ่อค้าเลยพ่อค้าใส่หยังใส่ไปเลย ผงนัว
หมูนัวไม่เดียว
ขาดบ่ได้ก็คือ
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก
นี่แหละเสริมให้นัว
หยดนิด
ไล่อะไรล่ะ ตามด้วยข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพอที่บ่ค่อยนี่ คั่วบ่ค่อยไหม้ มันบ่ค่อยหอม
บ่
หอม
หอมหัวแดง สีสันสีสัน
เผ็ดอยู่บ่นี่จะอูดเอาเผ็ดบ่ให้บ่อ้าย
เดี๋ยวชิมดูเดี๋ยว
เออได้หมดละ
เผ็ดจักหน่อยแหน่
เอาที่เอาที่พ่อค้า
ตักขึ้นมาตักขึ้นมา เออ
สบายเลย
มา
เอาลูกโดดพร้อมด้วยลูกโดดก็มีเด้
นะ
ลูกโดดอยู่ไหนวะ โอ้
เอาใส่หอม
มาเอามา เอามานี่เลย
เรียบร้อย เอาขาไฟมา ไฟ ใส่ไฟมัน
อันไฟยายโถให้ยืม
แล้วก็จะกาง ขาโลกนี่
คนใหม่ๆแซ่บ
คนใหม่ๆ นะคะ นั่นน่ะ
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บแซ่บ
เป็นไรไตว่าเนี่ย
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องพิกัดเดิม ลาบหมู
40 บาทต้นถูกจ้ะ
คนละผักกับตั้งหลาย
นี่ค่ะ บาท
40 บาทจ่ายเงินกันมา ไป
เอาสิขอบคุณค่ะ
พิกัดเดิมพิกัดเดิมบ้านบ่อน้ำหน้าตลาดหน้าตลาดบ้านบ่อน้ำเด้อพี่น้อง ลาบหมูแซ่บๆมื้อนี้